ช่างบ้านๆกับ ความรู้ไม่บ้าน ความรู้เป็นโรงงาน
เบาเบาไปไปไป ไป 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 พอเอาลงก่อนเดี๋ยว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  ได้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 โอ้โหไม่งโดด
ลงนะ
แล้วค่อยเอาลงไง
ลงนะ
ค่อยๆลงค่อยๆลงเบาๆ เบากว่านี้เบากว่านี้ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นเห็นปะ
ไม่ติด
อ่ะไปลงไป ลงเลย ติดป่ะ
ไม่
ลงมาลงมา ลงมาลงอีก
ฝั่งพี่เจี๊ยบไอ้นี่
พี่เจี๊ยบก็ลงขาไปเลย
ไป
ลงนะ
ไป
เดี๋ยวก่อน
พอพอหยุดหยุดไม่ใช่ตรงนี้
ลงนะ
ลงแค่นี้
หรือยัง
มองไม่เห็นข้างนี้
อันนี้เรียน
ลองลองค่อยๆลง
จบปริญญาโท
เอามือออกพี่
เพื่อมาขับลิฟต์โดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ลงนะลงนะ
เอาลอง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 
ลงนะ ลงนะ
ลอง ลอง เอาลอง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 ลงไหม ลงไหม เบาลงไหม พอหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องโยกอ่ะอยู่เฉย
ลงแล้ว
เอานอนมา เจ็ด เจ็ดยาวมากอกแก่มา ปล่อยได้แล้วสายไฟอ่ะ
ก็หลอกมันถือไว้ที่ก็จะบอกมันแกะออกทำไมล่ะก็บอกถือไว้อย่างนั้นแหละ
เจ็ดกอกแก่มา
งานหนักอะเจ๊ก็เดินจับสายไฟ มา
ดำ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 ด้วยกัน
เสร็จแล้วก็ไม่บอก
ก็อยากเขาก็เป็นห่วงเมียเขาก็ไม่อยากให้เมียต้องคอยถือนานไง ถ้าเกิดเป็นฉันได้หลอกถือไว้กัน จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนนะสายไฟมันไม่เกี่ยวเลยจับดีๆอย่าให้หล่นลงมานะจับดีๆ นี่ไงครับช่างผู้ชำนาญการซอยยิกเลย เฮ้ยเฮ้ยไงโอ้ เฮ้ยเฮ้ยไงโอ้ อย่างอื่นแล้วไม่ซอยเลย นี่ไง โอ้โหนี่ ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิเฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อยู่นี่
อ้าวโอ้โหอย่าไปแอบเฮ้ย
โอ้โห กลัวมันหลุด
เดี๋ยว ขึ้น ไปขึ้นไป ขึ้นไป พอ
ล็อกมัน
ฟ้า
เอาแล้วนะ นี่ไงน็อตที่พี่ตามหา
เออแหมมีคนหยิบมาใช้จริงๆด้วย
อะไร
นี่ไงหาตั้งนาน
ไหน
นี่ไง เอาปล่อยปล่อยแล้วค่อยปล่อยปล่อยที่หน่อย เยอะไปขึ้นมาเบาๆ
แล้วฝาเข้าบนไปไหน
นะ พอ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 ก่อนนะ นิดนึงนิดนึง นิดนึง นิดนึง พอ
มันจะเลยไหม โยกปุ๊บเลยปั๊บเลยนะ
อืม ไขควงสี่แฉกมาต่อแบนก็ได้
หาตัวสั้นๆ พอเหรอ ไม่น่าพอ
ตัดแบนมัน
โยกวะ
เอาลง ลง
ตีอ่ะนี่แต่งเอาเลยเอา ตรง หันเข้าช่วยหน่อย
ดูมัน19ใช่เหรอ
7 หรือ19
19เนี่ย17อ่ะ รถตัวเมียมันมีถาดอ่ะ
ตัวไหนตัวใหญ่ป่ะ
มีแล้วตัวใหญ่
มีหัวปีกเนี่ย
ๆใช่
ไม่มีแล้ว
ถ้าเหลือนั้นไม่แน่ใจ โน้ตลงมั้ยมีหัวแล้วเนี่ย
เอามาใส่ซ้ำมันเป็นเกียวมิน เดี๋ยวต้องเอาน็อตตัวนี้ไปเทียบเอา ได้ยัง อันไหน
น็อตมันไงน็อต
ไม่มีเดี๋ยวหาใส่ของพี่บอกไม่ใช่ตัวเนี้ย
ตัวนั้นไม่สวยเลย
ตัวไหน จะเอาตัวนี้
ตอนนั้นใส่มานะ ตัวนั้นน่ะตัวใหญ่อ่ะ มันใส่ตรงเนี้ยมา เดี๋ยวไม่สวยเลยวันนั้นไม่มีมันก็เลยต้องใส่
เดี๋ยวนี้ป่ะจะหาก่อนรอ
ไม่ไรทามันแล้วเดี๋ยว
ฮะ
ยึดให้เรียบร้อย ไอ เดี๋ยวสีแปะ
เอาขึ้นปะ
รถลอยแล้ว
คลายก่อนมือ19
ก้าวมาแล้วนู่นนี่อยู่ตรงนู้นอยู่บนโต๊ะ
ทันปะ
เจ๊มันเสียแล้วเลย ปล่อยเลยปล่อยรถปล่อยเครื่องเลย
อันนี้ก็เป็นที่เสร็จ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ การยก เครื่องในการ overhaul
โอเวอร์ฮอนโอเวอร์ฮอน
เอามา หรือเช็คความเสียหายก็สรุปแล้วเป็นแค่ชาร์ปละลายอย่างเดียว
โอ้ย ไม่ละลาย
เยอะเยอะไปเยอะอ๋อชาร์ปยังไม่ละลายนะแค่แบบมีรอยสึกแต่เราก็เพื่
มีรอยนิดนึงเราเปลี่ยนเลย
อความแบบเพื่อความชัวร์ 100% เราก็ได้ดำเนินการเปลี่ยนใหม่เลยจะได้สบายใจวิ่งอีก2-3 3วิ่งอีกก็2-3สนามหรือฤดูกาลหนึ่งเราค่อยเปลี่ยนใหม่ เพื่อความชัวร์ฮะเราเอาชัวร์ เราไม่เน้นประหยัดฮะเราเน้นชัวร์ เวลาเกิด ความผิดพลาดในสนามจะได้น้อยที่สุดฮะจะได้หมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่อง คนขับมีหน้าที่ขับอย่างเดียว จะได้ไม่มีพะวงกับเครื่องยนต์ อันนี้ก็สมบูรณ์แบบในการประกอบเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะมีลิ้น83แล้วก็ใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็จูนใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้เอา400เลย
บูทบาร์5บอกเข้าไปด้วย
บู ทบาร์5 400เลย อันนี้ไม่ใช่แรงมาอันนี้แรงโม้ การันตีโดยบอยบรรลัยยนต์ คนที่อยู่เบื้องหลังเอจุดอัพ เอจูนิ่งนิ่งเลยแย่รถไม่ขยับเลย รถไม่วิ่งแถมแดกน้ำมัน
มันทำมันจะไปตรงไหนวะเนี่ยนี่เหรอ ไหน